เมื่อพบว่ามีนักเรียนจำนวนมากทุกข์ใจจากความว้าเหว่ขาดความอบอุ่นครอบครัวแตกแยกคนเป็นครูจึงนิ่งดูดายอยู่ไม่ได้ เป็นที่มาของกิจกรรมครอบครัวสุขสันต์ผูกพันสายใยซึ่งทุกวันจันทร์คาบเรียนสุดท้ายเป็นเวลาที่เด็กๆจะได้อยู่กับครอบครัวใหญ่ในโรงเรียน 40 ครอบครัวตามจำนวนครูทั้งหมดแต่ชั่วโมงนี้ไม่มีครูไม่มีนักเรียนมีแต่พ่อแม่พี่น้องที่มาทำกิจกรรมร่วมกันผ่าน 8 ฐานการเรียนรู้ อย่างการฝึกทำงานฝีมือการทำขนมพื้นบ้านเป็นฐานสร้างอาชีพและรายได้การซ้อมดนตรีเล่นกีฬาเป็นฐานพัฒนาสุขภาพกายใจหรือตั้งวงคุยเปิดใจรับฟังปัญหาของลูกๆเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์
เขามีปัญหาอะไรต่างๆเขาจะมาพูดคุยกันเหมือนภาษาพ่อกับลูก
มันเหมือนอบอุ่นจริงๆเหมือนธรรมชาติคือมีพี่มีน้อง
เวลารวมครอบครัวนักเรียนก็จะมีความสุข
ช่วยเหลือกันสิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นความรักความสามัคคีความผูกพัน
คือกิจกรรมต่อเนื่องที่ทั้งเด็กๆและครูพ่อครูแม่ได้เรียนรู้เติมเต็มส่วนที่พร่องชดเชยสิ่งที่ขาดหายให้แก่กัน
ครูนั้นคือต้องเป็นได้ทั้งแม่ทั้งพ่อคือมันไม่ใช่ทฤษฎีอีกต่อไปมันเป็นการปฏิบัติแล้วตอนนี้
ก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นนะคะภายในครอบครัวมีความสุขมากค่ะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นค่ะ
จากที่ว่าไม่เคยมีใครมาแบบปลอบเรามาให้คำปรึกษาเราเลยอย่างเงี้ยนะครับพอเข้ามาในครอบครัวเนี่ยทำให้เราแบบ เรียนเป็นคนใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ
พลังความรักเอื้ออาทรได้นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตเด็กหลายคนวันแม่ปีนี้อภิรดีนำพวงมาลัยมาไหว้แม่ชยุดาแทนคำขอบคุณที่คอยดูแลอย่างดีเสมอมา
ก็ไม่มีพ่อค่ะแม่หนูไม่ค่อยมีเวลาว่างแม่หนูทำงานนะคะหนูก็มีแม่ชยุดาเนี่ยค่ะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจให้หนูตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่หนูค่ะ
นึกว่าเขาก็เป็นลูกคนหนึ่งถ้ามีอะไรก็ คือเราจะดูแลเขาอย่างดีที่สุด
หนูก็ขอทำตัวเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมอะค่ะ
คือบทบาทของโรงเรียนที่ไม่เพียงให้ความรู้แต่ยังสร้างระบบดูแลที่เปี่ยมไปด้วยความรักความเข้าใจ เป็นครอบครัวใหญ่อบอุ่นที่พร้อมโอบอุ้มเด็กๆให้เติบโตไปเป็นคนดีมีคุณภาพและมีความสุข